ในยุคที่การเปลี่ยนแปลงกำลังรออยู่ข้างหน้า เธอได้แสดงความกล้าหาญในการรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนปาลในช่วงเวลาที่ประเทศต้องการการปฏิรูปอย่างเร่งด่วน นางสุชิลา การ์กีซึ่งเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของเนปาลได้ประกาศอย่างชัดเจนว่าจะไม่อยู่ในตำแหน่งนี้นานเกิน 6 เดือน และจะส่งมอบอำนาจให้กับรัฐบาลประชาชนที่รอคอย พร้อมทั้งเรียกร้องให้เกิดการสิ้นสุดปัญหาคอร์รัปชันที่เป็นที่กังวลกันอย่างมากในประเทศ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 14 กันยายน 2568 นางกากีได้เปิดเผยในครั้งแรก นับตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งว่า ดิฉันไม่ได้หวังจะเป็นนายกรัฐมนตรีเลย แต่เป็นเพราะเสียงเรียกร้องจากประชาชนที่ทำให้ดิฉันต้องเข้ามารับผิดชอบนี้ เธอยืนยันว่าเธอจะส่งมอบตำแหน่งให้กับรัฐบาลชุดใหม่ ซึ่งจะเกิดขึ้นภายหลังการเลือกตั้งในวันที่ 5 มีนาคมปีหน้า การแต่งตั้งนางกากีขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีนี้ ไม่ใช่เรื่องธรรมดา เพราะเกิดจากการประท้วงที่ส่งเสียงออกมามากมาย จากประชาชนในหลายเมือง โดยเฉพาะในกรุงกาฐมาณฑุผู้ชุมนุมได้แสดงความไม่พอใจถึงขีดสุด ด้วยการโจมตีอาคารของรัฐบาลและบ้านของนักการเมืองหลายแห่ง รวมไปถึงการจุดไฟเผาภายในรัฐสภาทำให้เกิดสถานการณ์ปะทะกับตำรวจ จนส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตมากถึง 72 คน การประท้วงที่เกิดขึ้นนั้นเริ่มต้นจากการห้ามการใช้เครือข่ายสังคมออนไลน์ ซึ่งกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความไม่พอใจที่ลึกซึ้งต่อการคอร์รัปชันและสิทธิพิเศษของนักการเมืองที่ผิดปกติกับสภาพความเป็นอยู่ของประชาชนทั่วไป นางกากีสาบานเข้ารับตำแหน่งหลังจากมีการทำข้อตกลงระหว่างผู้ประท้วงที่ถูกเรียกว่าขบวนการ Gen Z Gen Z กับกองทัพและประธานาธิบดีแห่งเนปาล เราต้องดำเนินการให้สอดคล้องกับความต้องการของคนรุ่น Gen Z นางกากีกล่าว สิ่งที่พวกเขาเรียกร้องคือการยุติการคอร์รัปชันการมีธรรมาภิบาลที่ดีและความเสมอภาคทางเศรษฐกิจ ในอดีตนางกากีเคยเป็นที่รู้จักดีในฐานะประธานศาลสูงสุด ที่เป็นผู้หญิงคนแรกของเนปาลในช่วงปี 2559 ถึง 2560 และได้รับความนิยมจากความตั้งใจในการต่อสู้กับการคอร์รัปชันแม้ว่าเธอจะถูกปลีกตัวออกจากตำแหน่งหลังจากดำรงอยู่เพียง 11 เดือน ท่ามกลางความท้าทายมากมายที่รออยู่ข้างหน้าคณะรัฐมนตรีชั่วคราวของนางกากีจะต้องฟื้นฟูกฎหมาย และความสงบเรียบร้อยในสังคมรวมไปถึงการซ่อมแซมหรือสร้างอาคารรัฐสภาที่เสียหาย และสร้างความเชื่อมั่นแก่กลุ่มคนรุ่นใหม่ที่เรียกร้องการเปลี่ยนแปลง แต่ถามว่านางกากีจะสามารถทำในสิ่งที่เธอสัญญาไว้ได้จริงหรือ และประชาชนจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงเกิดขึ้นหรือไม่ มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันสิ ติดตามข่าวสารได้ที่ https://www.thairath.co.th/news/foreign ที่มา BBC https://www.bbc.com/news/article/cp8wjc90z4 no.